ยังไม่ตาย เอาเอาดูบิดไปด้วย ยิง ซานต้าถือน่องไก่ ไม่นะ ค้างไปแล้ว โอ้ ไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้จะมาเล่นป้อมปราการสีแดง สีแดง อันนี้ มีกี่ด่านเนี่ย มีสิบอัน ไปเลยไปเลย มันยัง อ๋อ ออกมาแล้ว ยังไม่แดง แล้วแมวควีนมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว แมวปลาวาฬตัวเล็ก ซูชิหมุน ซูชิหมุน แดงแป๊ด มันตายแล้วเหรอ มันตายแล้ว
เย้
ชั้นสอง งู แดงแป๊ด ไม่มันตายไวจังเลย แมวมัดเชือกยังอยู่นี่อยู่เลย โดนวันคีรีแทงไป ตาย นั่นมันอะไร นี่มันอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ดุกดิกดุกดิก ดูหน้ามัน อือ หน้าตาประหลาด ตัวอะไรเนี่ย ตายแล้ว มันไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ย มีแต่หนอน ชั้นที่สี่ อุ้ย ร้อยยี่สิบเลย ตาย อ้าว เอ้ยเอ้ยหมูมันคว่ำ หมูหงายท้อง อ้าว โอ้ เฮดิสมาแล้ว เฮดิส แทงมัน แทงมัน ตายแน่ จะหมดแล้วพลังงาน เพิ่งชั้นที่ห้าเอง ครึ่งทางแล้วนี่นะ อุ๊ยอะไร อ้าว เอาเบอร์เริ่มเลย อืม อ้าว มีหัวด้วย หัวแดง อ้าว อีกหัวหนึ่ง โอ้ ตกแมวไปเยอะๆนี่ ยังไม่ตาย เอาเอาหนูบิดไปด้วย อ้าว ตายได้เหรอ มันตายแล้ว เต็มเลย อะไรเนี่ย อุ้ย ช้าง มีหนอนอีกแล้ว ทำไมช้างเป็นแบบเนี้ย โอ้โห หนอนสองตัวแล้ว ช้าง ช้างมีหนวด ปล่อยแมว ปล่อยแมว อุ้ย ยังไม่ตาย วันคีรียังไม่ตาย อุ้ย ตี ตาย เอานี่ ยิง เมื่อไหร่ช้างจะตาย เดี๋ยวส่งไปอีกตัวหนึ่ง อ้าวตายแล้ว มันตายแล้ว อ้าวแมวเต็มเลย มองอะไรไม่เห็น หืม มองไปทางไหนก็มีแต่สีทอง ทองไปหมดเลย sound effect เยอะมาก โอ้ ชั้นเจ็ด ร้อยหกสิบเลยเหรอ อะไรออก อ้าว ซานต้าถือน่องไก่ ปกติซานต้ามาถือน่องไก่อย่างนี้เหรอเนี่ย ยิงปิ้วๆ โอ้โห ช้างด้วยเนี่ย ส่งแมว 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 เอาให้มันตายเลย โอ้หมูเต็มเลยเนี่ยหมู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  เฮ้ยยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตาย นึกว่าตายแล้วตกใจ ตรงไหนต้องส่งไปอีก ยิง ยังไม่ตาย อ้าวเฮดิสไปแล้ว โห มันเยอะมาก เฮ้ยวันคีรี วันคีรีไปแล้ว เอาเอาเอา แข็ง อ้าว ไปหมดเลย ตายหมดเลยเนี่ย โอ้ย ส่งแมวไปส่งแมวส่งแมวส่งแมว มันยังไม่ตายเลยเนี่ย ไปยิง เมื่อไหร่มันจะตาย ไม่เหลือเลยเนี่ย โอ้โห อ้าวเดี๋ยว โห มันหยุดเวลาได้เนี่ย ยิง ไม่นะ ค้างไปแล้ว โอ้โห ยังไม่ตาย เอ้ยเอ้ยมันถอย มันถอย อุ้ย โอ้ ไม่นะ ไม่เหลือเลย อุ้ย อ๋อ ตายหมดเลย อ้าว ตายแล้วเหรอ มันตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว โหเงินเพียบเลย แมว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  แมวเต็มไปหมด ตาย อู้ ชั้นแปดแล้ว จะถึงชั้นสิบแล้ว อุ้ยอุ้ยงูอุ้ย งูแดง นี่อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน งูสีแดง กุ้งยิง กุ้งยิง อุ้ย แมวน้ำสองตัวนี่ยังไม่ตายเลยเนี่ย เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย เกือบตาย เอาปากกาสีแดงจริงๆ แดงเล็ด ยิง ทำไมงูมันอึดกว่าแมวน้ำเนี่ย จะไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหมเนี่ย วันคีรี วันคีรีหาย โอ้ ไม่ สีแดงซะด้วย ตัวมันก็ใหญ่เหมือนกัน อุ๊ย อะไรหาย โอ้โห เหลือสองตัว เฮดิสไปแล้ว โอ้ ไม่เหลือ เราอะไม่เหลือ ตาย โอ้โห ตายแน่ มันตีอย่างเดียวเลยเนี่ย แพ้ โอ้โห หกสิบ อาหารแมวไม่พอ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย